สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้กับผมนายกระเบื้อง ก็ขอฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ พิมพ์คำว่ากระเบื้องเป็นภาษาไทย ตัว V เป็นภาษาอังกฤษ ใส่จุดแล้วเติมเลข สิบสาม ลงไป หลังจากนั้นกดค้นหา คุณจะพบกับช่องใหม่ของนายกระเบื้องนะครับผม ฝากไปกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ พบกันสำหรับคลิป Overgear ในตอนถัดไปนะครับ หลังจากปีใหม่น่าจะได้ทำนะ ไปละ บ๊ายบาย ตอนที่ สองร้อยหกสิบสอง เปลี่ยนท่าทีอย่างฉับพลัน อ๋อ พี่ชัมบาร่านี่นะ อย่างกระทันหัน เสียงหนึ่งได้ดังขึ้นจากทางด้านหลัง เมื่อหันกลับไปจึงพบว่าเป็นโรโค โรโคเพิ่งกลับมาหลังจากได้รับบทเรียนการใช้ฮาร์ปจากผีตัวหนึ่ง ก็ถ้าเกิดว่าใครยังจำกันได้ก็ไปเจอผีอยู่นะ ผีที่ตลกตลกหน่อยทุกคนฆ่าตัวตาย หลังจากที่ตัวเองสำเร็จเป็นศิลปินเอกนะ แต่ยังไม่ได้เล่นเพลงให้ใครฟังเลยตายซะก่อน หลังจากที่หมูน้อยเห็นโรโค น้ำตาต้องเช็ดออกอย่างเร่งด่วนก่อนที่จะถามออกมา เออ ผ- ผู้จัดการรู้จักชายคนนี้หรือครับ อืม ใช่ เป็นเพื่อนของพี่อาร์คไง เข้ามาก่อนสิคะ เชอะ นี่ร้องไห้เสียเที่ยวเลยสินะเนี่ย หมูน้อยบ่นพึมพำออกมาก่อนที่จะกลับเข้าร้านไป แชมบราเหม่อมอง ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรตามหลังหมูตัวนั้น เออ หมอนั่นมันอะไรกันน่ะ คะ พี่ชายเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหรอ หมอนั่นเป็นพนักงานขายของของร้านแล้วค่ะ พนักงานขายเหรอ ใช่ค่ะ บางครั้งก็มีคนที่ซื้อไอเทมไปแค่ลองใช้ และคิดที่จะนำกลับมาคืนเป็นเงิน พวกนั้นจะทำหน้าที่เป็นอัลเมอร์คอยรับหน้าร้องไห้ขอร้องค่ะ พอร้องไห้มากเข้าลูกค้าก็จะยอมใจอ่อน หรือว่ารำคาญจนไม่คืนสินค้าอีกเลย อืม เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ นั่นก็เป็นเรื่องจริง ร้านค้ามีที่มีการคืนสินค้าคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่มีนโยบายรับคืนสินค้า นี่คือกลยุทธ์ลับของร้านค้าที่อาร์คคิดขึ้น และยังทำให้ลูกค้าไม่ยอมปริปากบ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอรู้แบบนี้เข้าแชมบาร่าก็ยิ่งพูดอะไรไม่ออกเข้าไปใหญ่ พอนึกถึงอาร์คขึ้นมา แชมบาร่าก็ต้องถอนหายใจเฮือกใหญ่ โรโคเห็นรถม้าขนสินค้าด้านหลังจึงได้ถามขึ้น โอ้ ของที่เก็บกู้มาได้จากที่กบดานของพวกโจรสลัดเหรอ รู้ด้วยงั้นเหรอ วันก่อนไปบ้านพี่ชายมา พี่ชายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่แชมบาร่าก็คงจะเอามาส่งให้ อืม ก็นะ ไอ้ที่จริงไอเทมเท่านี้ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้นหรอก ถ้าไม่ใช่เพราะอาร์คพวกเราก็คงจะบุกเข้าโจมตีพวกนั้นไม่ได้ด้วย ยิ่งถ้าพวกโจรสลัดยังอยู่แล้วล่ะก็ อิซาเบลคงจะลำบากใจน่าดู โรโคหัวเราะให้กับคำพูดของแชมบาร่าแต่แล้วแชมบาร่านั้นกลับขมวดคิ้วถาม หืม ทำไมถึงได้หัวเราะแบบนั้นล่ะ ไอ้ร้อนแรงดีจังเลยนะ อิซาเบล อิซาเบล นี่พี่ชายเหมือนกับคนที่รักข้างเดียวเลยนะ รู้ไหม โรโคคล้ายกับว่าเกาถูกจุดจนเป็นผลทำให้แชมบาร่าต้องกระแอมไอออกมาเพื่อกลบเกลื่อน แต่ทว่าผิวหนังส่วนที่หน้ากากไม่ได้คลุมเอาไว้ก็แสดงให้เห็นได้ชัดว่ามันแดงก่ำแล้ว หน้าแดงเลยทุกคน แชมบาร่ากระแอมออกมาอีกทีก่อนที่จะพูดขึ้น <coughs> ที่จริงแล้วฉันมีธุระจะคุยกับเธอด้วยนะ เออคะ ฉันเหรอ อะไรกัน ขอคำแนะนำเรื่องความรักข้างเดียวเหรอ เฮ้ยไม่ใช่หรอกนะ ฉันได้ยินมาว่าเธอเลี้ยงยูนิคอร์นใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ เออว่าแต่ทำไมถึงได้ถามหายูนิคอร์นกันล่ะ มีผนึกใหม่บนมีดสั้นนะ เพราะอย่างนั้นฉันก็เลยยังใช้งานมันไม่ได้นะ ต้องใช้วัตถุดิบพิเศษเพื่อคลายผนึก และขนแผงคอของยูนิคอร์นก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าช่วงนี้ยูนิคอร์นก็หายากมากด้วย ถูกต้องแล้ว มันเป็นเหตุผลหลักที่ว่าทำไมเขาถึงได้ผละจากอิซาเบลเพื่อมายังแลนเซล ไม่นานมานี้แชมบาร่าได้รวบรวมสมบัติทั้งสามเพื่อทำการเปลี่ยนอาชีพเป็นขั้นที่สองได้แล้ว มันมีทั้งผ้าคลุมความมืด ชุดเกราะเลือด และมีดสั้นพันโลหิต ในบรรดาพวกมัน มีดสั้นพันโลหิตมีการถูกผนึกเอาไว้อย่างแน่นหนามากที่สุด จำเป็นจะต้องใช้วัตถุดิบพิเศษเพื่อทำการคลายผนึกออก หนึ่งในสิ่งที่ต้องการนั่นก็คือขนแผงคอยูนิคอร์น ตอนนี้วัตถุดิบวิเศษอื่นเขารวบรวมมันมาได้ครบแล้ว ตอนเจอจัสติสแมนครั้งล่าสุดก็ได้รู้แล้วว่าโลโคเลี้ยงยูนิคอร์นเอาไว้อยู่ตัวหนึ่ง คำอธิบายนี้สร้างความประหลาดใจให้กับโรโคอยู่พอสมควร ขนแผงคอยูนิคอร์นเหรอ นี่ต้องใช้ทั้งแผงคอเลยเหรอ อ๋อไม่หรอก สักกำมือนึงก็พอแล้วนะ อืม ถ้าประมาณนั้น โรโคถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก อันที่จริงช่วงนี้ยูนิคอร์นนั้นค่อนข้างจะอ่อนไหวอยู่ไม่น้อย เพราะว่าประสบการณ์โดนตัดเขามากถึงสองครั้งด้วยอาร์ค โชคยังดีที่มันสามารถงอกกลับมาใหม่ได้ราวครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ว่ายูนิคอร์นก็ยังคงมีอาการหวาดกลัวเพราะเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น หากจะมีใครมาทำอะไรที่น่าสงสัยอีก แบบนั้นมันคงจะได้หนีไปแน่ เฮ้ย รู้สึกสงสารยูนิคอร์นเหมือนกัน แต่นี่ก็เพื่อนของพี่ชาย แล้วก็ต้องการเพียงแค่นิดเดียวเองด้วย ถ้าอย่างนั้นรอสักครู่นะ เดี๋ยวฉันจะเรียกยูนิคอร์นมาก่อน โรโคยิ้มและตอบรับ แชมบาร่ามองไปยังกองสิ่งของที่เก็บกู้มาได้เต็มคันรถก่อนที่จะพึมพำออกมาเสียงดังสักหน่อย เฮ้ย แต่เจ้าอาร์คนี่ก็จริงเลยนะ ให้คำแนะนำมาก็จริง แต่ก็ต่อรองด้วยของพวกนี้เป็นค่าตอบแทน ไม่ได้ลงแรงอะไร แต่ก็ได้รับผลกำไรขนาดนี้ ไอ้เจ้านั่น นี่คือแชมบาร่าคนเดิม เป็นเพราะลืมเลือนคำเตือนของหมายเลขสามห้าแปดว่าห้ามพูดว่าร้ายอาร์คในหมู่บ้านแลนเซล โดยเฉพาะต่อหน้าผู้จัดการร้านค้าของอาร์ค แชมบาร่าบ่นพึมพำกับตัวเองต่อไปจนกระทั่งโรโคหันหน้ามองมา ฮะ ทำไมไม่เรียกยูนิคอร์นมาล่ะ โรโคไหวไหลให้ก่อนที่จะพูดด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป ฉันคงสายตาสั้นเกินไป ยูนิคอร์นเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันนะคะ ถึงแม้ว่าจะรักษากลับคืนมาได้ แต่ฉันก็ไม่อยากที่จะตัดขนแผงคอของมันออกมา มันจะต้องมีราคาเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกันบ้าง ฮะ ราคางั้นเหรอ ใช่ค่ะ อ๋อ รถขนสินค้านั่นขวางหน้าร้านนะคะพี่ชายแชมบาร่า เอาเป็นว่าช่วยเอาไมออกขนย้ายของพวกนั้นไปที่คลังสินค้าหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็ช่วยจัดเรียงเอาไว้ในคลังสินค้าด้วย ช่วงเนี้ยฉันค่อนข้างยุ่งเลยไม่มีเวลาไปจัดระเบียบคลังสินค้าเองเลย ไว้เรียบร้อยแล้วค่อยมาพูดกันถึงเรื่องขนแผงยูนิคอร์นแล้วกันนะคะ เออ นี่ นี่เธอให้ฉันเอาของพวกนี้ไปที่คลังแล้วก็จัดเรียงให้ด้วยงั้นเหรอ ถ้าไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรค่ะ โรโคพอพูดจบก็หันกลับ แชมบาร่านั้นไม่เข้าใจว่าทำไมท่าทีของโรโคถึงไว้เปลี่ยนเป็นเย็นชาในทันทีทันใดขนาดนั้น ทว่าหมายเลขสามห้าแปดที่นั่งอยู่บนรถม้าได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่เป็นเพราะว่ารู้ดีถึงเหตุผล คุณคนส่งของคะ หวังว่าจะไปกับอิซาเบลนิมได้ดีนะคะ แชมบาร่าจ้องมองโรโคก่อนที่จะพึมพำต่อ วิธีที่เธอใช้จัดการกับเจ้าหมูเมื่อกี้กับท่าทีของเธอตอนนี้เริ่มคล้ายกับอาร์คแล้วนะ อุ๊ย ขอบคุณที่ชมค่ะ โรโคหัวเราะเสียงดังด้วยความรู้สึกยินดี นั่นจึงทำให้แชมบาร่าต้องโดนบีบบังคับทำงานจับฉ่ายให้กับโรโค แต่แล้วอย่างกระทันหันเสียงพลันดังขึ้นมาจากด้านบน เป็นชาวเหมียวกระโดดข้ามทางลอยฟ้าและร้องตะโกน อีกแล้ว อีกแล้ว ไอ้เวรนั่นมันหลบไปอยู่ที่ไหนกันนะ ไอ้หนูสกปรกจับได้จะป่นให้เป็นชิ้นเลย โรโครีบวิ่งเข้าไปหาชาวเหมียวด้วยสีหน้าแตกตื่นก่อนที่จะถามไถ่ เออ เกิดอะไรขึ้นคะ หรือว่า โรโคเหรอ ใช่ คราวนี้พวกเราโดนพวกมันไปสามคน หืม ชาวเหมียวเจออะไรนะ เชมบาร่ารับรู้ได้ถึงกลิ่นของปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะที่มองไปยังหมายเลขสามห้าแปด แต่อีกฝ่ายเพียงแค่ส่ายหัวให้ เชมบาร่ากระโดดลงจากรถขนของก่อนที่จะเข้าไปหาโรโค เกิดอะไรขึ้น เออ คือ โรโคลังเลอยู่พักหนึ่งจึงค่อยอธิบายให้ได้ฟัง ความจริงแล้วไม่นานมานี้ เหตุได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแลนเซล ช่วงที่พวกอดีตโจรออกลาดตระเวน ชาวเหมียวและเผ่าวูแรงที่ออกไปหาวัตถุดิบพิเศษได้ถูกสังหาร มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้สำหรับคนหรือว่าสองคน แต่พอมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่ง ถึงกับว่ามีสี่คนถูกฆ่าในคราวเดียว กาเลนที่คอยรับผิดชอบหมู่บ้านจึงหยิบยกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อพิจารณา หากผู้ที่เดินทางมาหรือประชากรพบว่าหมู่บ้านที่อาศัยอยู่เกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นแล้วล่ะก็ ความสับสนและความกังวลจะต้องแพร่กระจายออกไป ดังนั้นแล้วทหารรักษาการจึงรอบทำการสืบสวนเรื่องที่เกิดขึ้น ทว่าพวกเขาก็ยังคงหาตัวคนที่ฆ่าพวกนั้นไม่พบ เรื่องราวมันเริ่มไม่ธรรมดา โรโคพึมพำขณะที่สีหน้าตอนนี้แข็งทื่อไป หลายคนจากเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรและทหารรักษาการต่างก็ถูกฆ่ารอบหมู่บ้าน ตามปกติแล้ว เอ็น พี ซี ที่เป็นโจรผู้ร้ายจะไม่เข้ามาใกล้ ที่บริเวณหมู่บ้าน แต่ครั้งนี้มันยากจะคิดว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะผู้เล่น เหตุผลว่าทำไมผู้เล่นธรรมดาถึงได้ลงมือสังหารก็เป็นเพราะว่าเงินหรือไม่ก็สิ่งของ แต่ประชากรของหมู่บ้านแลนเซลที่ถูกฆ่าเป็น เอ็น พี ซี และ เอ็น พี ซี ก็แทบจะไม่ drop สิ่งของอะไรเลยด้วยซ้ำ นอกจากนี้พวกทหารรักษาการก็เพียงแค่ใส่อุปกรณ์ทั่วๆไป ชาวเหมียวไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ และยังมีเรื่องของค่าสถานะฆาตกรที่ยิ่งเพิ่มสูงมากขึ้นถ้าเกิดว่าสังหาร เอ็น พี ซี นั่นเท่ากับว่าการสังหาร เอ็น พี ซี เป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่าเป็นอย่างยิ่ง ให้ฉันไปตรวจสอบไหม แชมบาร่าเอ่ยถามหลังจากที่คิดอยู่สักพักหนึ่ง เออ คะ พี่ชายแชมบาร่าเหรอ มันก็ดีกว่าให้ฉันไปขนย้ายของนั่นแหละ แล้วก็ฉันมีอาชีพด้านนี้ด้วย อ่ะ จริงด้วยสิ พี่ชายแชมบาร่าเป็นนักฆ่าที่โหดเหี้ยม ย่อมต้องเข้าใจวิธีการของพวกมือสังหารเหมือนกัน นี่ถึงกับต้องพูดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เอาเถอะ ถ้าฉันสะสางปัญหานี้ได้จะให้ฉันใช่ไหม ขนแผงคอยูนิคอร์นเหรอคะ อืม ก็ได้ค่ะ ในเมื่อหมู่บ้านแลนเซลเป็นแบบนี้ ทุกๆคนก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ อ่ะ ดีละ หมายเลขสามห้าแปด ฝากจัดการเรื่องคลังสินค้าด้วยล่ะ เออเออฮะฮะ แชมบาร่าบีบบังคับโยนงานเดิมให้กับหมายเลขสามห้าแปดก่อนที่จะออกจากหมู่บ้านไป ก็ให้ไอ้สามห้าแปดไปขนของแทนนะครับทุกคน มีเหตุผลสองอย่างที่แชมบาร่าเสนอตัวรับงานนี้ อย่างแรกเลยก็คือเขาอยากจะต่อสู้กับศัตรูที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมากกว่าจะต้องไปขนของ และเหตุผลที่สองคือเขาพอที่จะเดาที่ซ่อนของพวกมันได้แล้ว รีบหาตัวพวกมันให้เจอแล้วจัดการจะได้กลับซอแทนดาสักที แชมบาร่าใช้ทักษะที่เรียนรู้มาช่วงที่ทำภารกิจเปลี่ยนอาชีพออกค้นหารอบหมู่บ้าน แชมบาร่าไม่ค่อยได้พบเจอกับพวกเขานัก แต่ก็พอจะทราบความสามารถของเผ่าพันธุ์สัตว์อสูร ก็เหมือนกับชื่อ เอ็น พี ซี พวกนี้เป็นสัตว์ที่มีความสามารถตามรูปลักษณ์ อย่างพวกชาวแรคคูน ขุดดินหรืออุโมงค์ได้ ชาวเหมียวกับปูแรงก็มีประสาทด้านการดมกลิ่นที่ดีเยี่ยม ถ้าเกิดว่าสมาชิกของเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรไม่สามารถที่จะตามหากลิ่นได้ถึงแม้จะลองตามมาหลายวันแล้ว สิ่งนั้นย่อมหมายความว่าอีกฝ่ายต้องมีทักษะหรือว่าวิธีการเอาไว้กลบเกลื่อนร่องรอย ครับผมก็ได้จบไปแล้วนะทุกคนสำหรับใน อ่า part ที่สองร้อยเอ้ยห้าร้อยยี่สิบสองนะครับหรือว่าเป็นตอนที่มีตอน ลำดับที่สองร้อยหกสิบสองนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อในตอนถัดไปแต่คงต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับผม เอ่อต่อไปก็มีชื่อตอนว่าสถานที่กบดานนะต้องขอเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้เพราะว่าเหรียญ เอ็น ซี Coin ที่เอาไว้ซื้อตอนนิยายอ่านเนี่ยผมเหลือเพียงแค่สองแล้วนะครับไม่สามารถทำให้ต่อได้แล้วนะไม่มีตังค์ซื้อแล้วทุกคนเดี๋ยวผมไปเติมเงินก่อนนะครับพรุ่งนี้คงจะได้มาอ่านต่อนะครับเจอกันใหม่ประมาณสองทุ่มกว่าๆพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับผมน่าจะเลิกงานกลับมาละ คลิปน่าจะออกมาช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งไปแล้วนะทุกคนอ่าฝันดีราตรีสวัสดิ์สำหรับคืนนี้ครับผมตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งละ ผมนายกระเบื้องขอ บอกฝันดีทุกๆคนครับผมฝันดีครับบ๊ายบาย